สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนเกี่ยวกับการหาค่า contribution นะครับ เป็น quest ที่วิ่งในเมืองนะครับ วันนี้จะมาทำเป็น part หนึ่ง ก็คือจะ ไล่วิ่ง quest ในเมืองก่อน ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับต่อวัน ผมจะไม่ทำทุก quest นะครับ ส่วนรายละเอียดลิงก์ quest อะ ที่มีเพิ่มเติมมากกว่านี้ ผมจะ แปะไว้ให้ด้านล่าง description แล้วกัน เดี๋ยววันนี้มาดูก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อความสะดวกในการวิ่งนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ นี่เลย ทาริสเป็นเซตทาริสนะครับ ใส่สามชิ้นก็ได้ ก็คือใส่ รองเท้าเนี่ยสำคัญ มันจะเพิ่ม Moving Speed บวกสอง แล้วก็พอใส่ครบเซตเนี่ย ก็คือสามชิ้น มันจะได้ Moving Speed เพิ่มอีกสาม ก็คือสองชิ้นได้หนึ่ง สามชิ้นได้อีกสอง มันก็จะรวมเป็นห้าพอดีนะครับ แล้วก็ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนักธนูนะครับ ปั้นมาเลย แล้วก็ transport มาก็ได้ แล้วก็ เรามาเริ่มวิ่งกันเลยดีกว่า quest แรกที่ผมวิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ ตรงคลังนะ อ่า ให้เราวิ่งมาทางทางนี้นะครับ ทางด้านตะวันตก วิ่งมา จนมาเจอคนนี้ เป็น เป็นชาวบ้านเนี่ย คนหนึ่ง เราคุยรับ quest เลย quest นี้ทำง่ายๆครับ ก็คือเขาจะให้ เรามาเอาลังตรงนี้ ตรงหน้าคลัง เนี่ยครับ เป็น เป็นเหมือนถุงกระสอบ แล้วเราก็วิ่งได้เลย แบกไว้ให้ใหม่ quest นี้ใครจะข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าค่อนข้างมัน มันค่อนข้างเสียเวลาเดินนิดนึง แล้วก็วาง แล้วก็ส่ง quest ได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่เลือกรับนะครับ quest ในเมืองจะ บาง quest จะมีให้เลือกรับก็คือเป็น เป็นน้ำ น้ำยาที่เพิ่มเลือดกับเพิ่ม ดับเบิลยู พี นะครับ ก็เลือกรับมา จะได้ con รอบละประมาณ แปดสิบ นะครับ ของ quest ในเมืองทุก quest เลย ที่เป็น quest รายวัน ครับ แล้วก็วิ่งมานี่ครับ มาตรง เอ็น พี ซี ตีบวก จุดนี้นะครับ จะเป็นคนเมาเนี่ย มันจะให้เราไป ขัดหลังคา แล้วก็รับ quest เลย ปึ๊บ วิ่งมาตรงนี้นะครับ ผ้าใบตรงนี้ครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย ผมวิ่งส่งตัวดีกว่า นี่ครับ เราวิ่งมาทางขวานี่ วิ่งขึ้นมาปล่องไฟตรงนี้ แล้วก็ขัดเลยครับ กด อาร์ ทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่า มันยังคุยไม่ได้ก็ย้าย channel ก็ได้นะครับ มันอาจจะมีคนมาขัดก่อนหน้าเรา แล้วก็ลงไปส่งให้เลยครับ เควสนี้สามารถทำได้ ทุกตัวละครนะครับ เฉ- เฉพาะเควสขุด อ่า พวก พวกขัด ขัดปล่องไฟนะครับ จะทำได้ทุกตัวละครเลย มันจะไม่ทับกัน แต่เควสอื่นๆอ่ะ เราจะต้องรอรี อันนี้เดี๋ยวผมไปบอกท้ายคลิปอีกทีแล้วกัน ครับ เราวิ่งมาตรงนี้ เนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามา หลังบ้านตรงนี้นะครับ เป็นตอก คนนี้ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ ก็จะให้เรา ขัดปล่องไฟเหมือนเดิม ขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็กระโดด อ่า ขึ้นมาบนหลังคา ขัดปล่องไฟ แล้วก็ลงมาส่งเควสได้เลยครับ สามตัวแล้วครับ แล้วก็ วิ่งมาตรงนี้ครับ เป็นสี่แยก สามแยกสิ คุยกับทหารคนนี้ เขาจะให้เราจับเด็ก เด็กคนนี้ครับ มันเหมือนมันไปขี่เขียนกำแพงเล่น เนี่ย ไอ้เสื้อเขียวเนี่ย มันจะวิ่งอยู่ ทั่วๆเงี้ยครับ เราก็จับมัน แล้วก็เดินมาใกล้ๆทหารตรงนี้ ส่ง มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ แค่นี้เอง สามที่ เนี่ย ประมาณนี้ แยกๆตรงนี้ หาดู ตัวมันจะกระพริบกระพริบ พอเราวิ่งมาถึงตรงสะพานนี้ครับ ให้เราวิ่งซ้ายลงไปข้างล่างครับ มาคุยกับเด็กคนนี้ เด็กที่ท่าเรือ เขาจะให้เราเอาลังไม้ไปส่ง ลังไม้อยู่ตรงนี้นะครับ เควสนี้ใครจะไม่ทำก็ได้นะครับ เสียเวลาเหมือนเควสแบกถุงถุงถุงข้าวสาร เควสแรกเลย มันเดินนาน นะครับ เราเดินไปเรื่อยๆ ผ่านตลาด แล้วก็มาส่งที่แมวน้ำนะครับ อ่า อันนี้ติด ติดบั๊กนิดนึง เดี๋ยวต้องรอ รอแป๊บนึง แล้วก็ยกลังใหม่ ยกลังแล้วก็วางลังใหม่รอ บาง บางทีก็ไม่เป็นนะครับ บางตัวละครก็ไม่เป็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไร นะครับ แล้วก็ส่ง แล้วก็วิ่งมาที่สะพาน เลี้ยวมาทางเดิมนะครับ ถ้าใครไม่ทำ quest เมื่อกี้ก็วิ่งข้ามสะพานมาเลย อ่า พอเรามาถึงแยกตรงนี้ จะมีบันไดขึ้นกับเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ คุยกับเด็กคนนี้ครับ เขาจะให้เราไปขุดปล่องไฟเหมือนเดิม เราก็รอลิฟต์เลย หรือใครจะวิ่งขึ้นบันไดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ หรือรอลิฟต์ก็ได้ ลิฟต์พวกลิฟต์มันก็ลง เสร็จแล้วให้เราวิ่งเข้ามาในตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคนงานพวกนี้ครับ วิ่งเข้ามา คุยกับคนงานคนนี้ มันจะมี quest อยู่ ให้เรารับ quest แล้วก็รับ แล้วก็มาคุยกับผ้าตรงนี้ครับ ข้างๆมัน ตรงนี้ครับ ให้เรา take the seal ไปอันหนึ่ง แล้วก็วิ่งออกมา เดินไปที่เดิม เพื่อจะข้ามสะพานตรงนี้ เราจะขึ้นไปขัดปล่องไฟที่ได้รับ quest มาจากเด็กคนนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดินลงไป ส่งเสร็จแล้วให้เราเดินมา เข้าไปในห้องตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลานโล่ง ให้เรารับ quest กับคนแก่คนนี้ เขาจะให้เราจับนกจับไก่นะครับ มันเหมือนเป็นนกแหละ อ่ะ อย่างตัวนี้ตัวนี้ สังเกตดูมันจะกระพริบกระพริบอะครับ แล้วก็ส่ง อ่า เสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ ออกมา มันจะมีผู้หญิงคนนี้เป็นทหาร คุยกับเขา เขาจะให้เราเอาลัง ลังเบียร์เนี่ยครับ ลังไวน์แบกไปส่ง ให้เราเดินไป เดินไปทางนี้เลยนะครับ ดูตามแผนที่ก็ได้ เราเลี้ยวขวามา จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เราวางถังลงไปก่อน เพื่อที่ว่าเราจะไปรับ quest จากคนนี้ด้วย เขาจะให้เราไปอัดทหาร อ่า แล้วเราก็มาแบกไวน์ต่อ เดินมา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้เลยครับ เป็นทางลัด ถ้าเราปล่อยวิ่งตาม quest มันจะอ้อม อ่า วิ่งผ่านเข้ามาปุ๊บ ผู้ชายคนนี้ครับ ที่ดื่มไวน์อยู่ เราวางไวน์ให้เขา แล้วก็คุยกับเขาเลยครับ เสร็จ quest แล้ว โอเค แล้วก็มาถึงตรงนี้ เราวิ่งมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็วาง ซิลที่ที่ที่เมื่อกี้เราไปรับจากตรง blacksmith นะครับ เป็นผ้าวางไว้ ให้พวกเจ๊พวกนี้แกมาซื้อ อ่ะ อ่าพอ พอพอเราวางปุ๊บเราก็ลองรอรอคุยกับพวกผู้หญิงพวกนี้ได้เลย แล้วก็มาส่งกับคนนี้ได้เลยครับ ร้องไห้อยู่หรือเปล่าเนี่ย มึนๆอยู่ อ่าเสร็จปุ๊บ quest นี้ผมจะไม่รับนะครับ เพราะว่าวิ่งวิ่งไกลอยู่ มันจะเป็น quest ที่เอาอาหารไปให้ไปให้พวกคนในสลัมแถวๆตรงนี้ครับ ซึ่งพอให้เสร็จปุ๊บ เราต้องวิ่งอ้อมกลับมาอีก เพราะว่าประตูตรงเนี้ยมันวิ่งมันมันผ่านไม่ได้ เราต้องกระโดดลงด้านล่างอีก มันเสียเวลามาก ผมจะข้ามไปเลย อ่า แล้วเราให้ให้เราพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ คุยกับผู้หญิง เอาผ้าไปขายเขาแล้วก็เอามาส่ง quest เสร็จปุ๊บหันหลังกลับมาเลี้ยวออกขวาเลยครับ มาอัดทหาร คนไหนก็ได้ครับ อัดมันทีหนึ่งมันจะลงไปนอน แล้วก็ วิ่งมาครับ อันนี้ให้เราเลี้ยวขวา ดูตามแผนที่เอานะครับ ถ้างง แล้วก็มาคุยกับทหารคนนี้ เพื่อรับ quest อ่าแล้วผมจะวิ่งขึ้นไปเลย มาคุยกับคนนี้ก่อน เป็นอีก quest หนึ่ง คนนี้เขาจะให้ไปหยิบสมุดตรงนี้ครับ หยิบสมุดมาแล้วไปให้เขาเลย ง่ายมาก ใกล้ๆมันไม่ยอมทำอ่ะเอาเลย แล้วก็วิ่งไปลงมาครับ หาคน quest คนนี้ครับ จะให้หาชาวนาเนี่ยครับ ชาวนากับพี่กับพี่เนี่ยครับ มันจะอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี บางทีก็ใกล้ บางทีก็ไกลอ่ะ ก็วิ่งมา เทค เทคมาแล้วก็ เดินช้าๆหน่อยนะครับ เขาวิ่งช้า ถ้าใช้ตัวธนูมันจะวิ่งไว ไว ไวเกินชาวนา เอามา แล้วก็มาคุยกับคนนี้ ส่งเขา คอนไป แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งมาตรงนี้ครับ ลานน้ำพุ เราก็มาคุยกับเด็กคนนี้ครับ quest ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบางทีมันจะรับไม่ได้ อาจจะเป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืน ผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนอาจจะรับไม่ได้หรือเปล่า เพราะบางทีผมมาผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นช่วงเวลาเมื่อไหร่ อ่ะ แล้วก็ดูตามแผนที่มาเลยครับ วิ่งออกจากเมืองมา เขาจะให้เรามาเก็บไก่ไปให้เขาเนี่ย ลูกเจี๊ยบเนี่ย แล้วก็มาคุยกับถังตรงนี้ก่อน เหมือนเอาเขา เหมือนเอาขนมไปล่อไก่อะนะครับ วางขนม วางเสร็จปุ๊บ รอ รอแป๊บนึง ไก่มันมาจิก เราก็กดเก็บไก่เลยครับ ก็วิ่ง นะครับ ที่ผมแนะนำตัวนักธนูใส่ ทาริทาริส เซตเพราะว่ามันวิ่งไว ไวสุดแล้ว อ่า แล้วก็ มาคุยครับ กับนี้ เอาอะไรก็ได้ครับ เบียร์อะไรก็ได้ เบียร์น่าจะคุ้มสุดแหละ แต่ผมชอบเอา น้ำยามันง่ายดี แล้วเราก็วิ่งทะลุมาเลย วิ่งทะลุตรงมา เราจะไม่วิ่งวนกลับที่เดิมนะครับ เสียเวลา มาทำ quest นี้ต่อ คุยกับผู้ชายคนนี้ครับ เขาจะให้เราไป จับแกะ ตรงนี้ แพะแกะ นี่นะครับ แพะแพะ ผมลืมไป อ่าโอเค พอคุยเสร็จ เราเรามาคุยกับข้างๆเขาก่อน เขาจะให้หญ้าเรามา กิน herb อันนึง อ่า เราวิ่งมา แล้วเราวิ่งมาจับแกะตรงนี้ ตรงสามแยกตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนตัวที่เวลาเราขุด เว เวลาที่เราไปขัดปล่องไฟเลย ถ้าเกิดว่ามีคนทำก่อนหน้าเราเนี่ย มันจะหายไป แกะมันจะหาย ให้เราเปลี่ยน channel เอา หรือรอแป๊บนึงก็ได้ อ่ะ พอเก็บแกะปุ๊บ เราก็วิ่งมาส่ง quest ได้เลย ได้ของเหมือนเดิม กี่ quest แล้วผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมไปสรุปให้อีกทีข้างล่างแล้วกัน ว่าผมทำกี่ quest แล้วพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ จำได้ไหมที่เดิมเลย สามแยก เรามาส่ง quest คนนี้ ที่เราเอาไวน์ไปให้เขาครับ เรายังไม่ได้ส่ง quest อ่ะ เรามาส่ง รับ คอนรับอะไรไว้ แล้ววิ่งกลับมาตรงนี้ มาส่งคนนี้ที่เขาให้เราไปอัดทหาร โอเค ก็จบแล้ว quest รายวันที่ผมวิ่งทุกวันตรงนี้ quest จะรี ทุกๆสี่ทุ่มของของประเทศไทยนะครับ ก็คือเที่ยงคืนเกาหลี ส่วน quest ขุดปล่องไฟ สาม quest ก็คือ quest ตรงนี้ ที่รับจากเด็กผู้หญิงนะครับ ดู minimap นะครับ ที่รับจากเด็กผู้หญิงตรงนี้ แล้วก็ quest ตรงนี้ นะครับ ในในในหลืบเนี่ยครับ แล้วก็ quest กับคนดื่มเหล้าตรงนี้ นะครับ quest พวกนี้ จะรีทุกๆ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก็คือสมมุติเราทำตอนสี่ทุ่ม แล้วเราทำได้อีกทีตอนสองทุ่มพรุ่งนี้ อันนี้จะเป็นทุกตัว อ่า จะ จะไม่เชื่อมโยงนะครับ ก็คือว่าทุกตัวละครเราสามารถทำได้หมด ถ้าเราเอามาทิ้งไว้ที่นี่เจ็ดตัว เราก็ทำได้ทุก ทุกตัวเลย เจ็ดตัวก็ แปดสามก็ยี่สิบสี่แล้ว สองร้อยสี่สิบคอน เจ็ดตัวก็เท่าไหร่ละ เจ็ดสองสิบสี่ ก็พัน พันหกร้อยแปดสิบ ก็เยอะอยู่ ก็แล้วแต่นะครับ ใครสะดวกก็ทำ เสียเวลานิดนึง ตอนเข้าออกตัวละครนะครับ แล้วก็ trick อีกนิดนึง ไอตัวตรงนี้ครับ เนี่ยครับ คนขาย คนขายเกี่ยวกับพวกของทำอาหารเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าขั้น ผมไม่แน่ใจว่าน่า น่าจะเป็น process นะ ถ้า process เราถึงขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า skill ขั้นไหน ถ้าเรามาคุย อ่า มันมี quest ขึ้นแล้วอ่ะ ลองมาคุยดู เขาจะให้เราเอา plank ไม้ plank อะครับ เซ cedar ไอ cedar plank ไอตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ไม้นี้เลย เขาจะให้เราเอาอันนี้หนึ่งไม้มาส่งให้เขา ก็จะได้อีกแปดสิบ con เหมือนกัน เราก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลย ซึ่งถ้าเกิดวิ่ง วิ่งตามผมนะ วิ่งเร็วๆ เร็วๆเลย มันจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ต่อวัน เราก็ได้ con ประมาณ ก็เยอะอยู่อะ หลายร้อยอยู่ เกือบเกือบ น่า น่าจะเกือบเกือบพันเลย แล้วเดี๋ยวยังไง part สองผมมาเพิ่มเติมให้ในส่วนของใครที่ขยันหน่อย มีเวลาเหลืออีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันก็ไปเก็บ con ตรงนู้นเพิ่ม เพื่อ con จะได้ สามร้อย ไวๆนะครับ ไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขยันเก็บ con กันนิดนึง แล้วมัน มันเหมือน มันเหมือน passive income อะ เดี๋ยวมันจะทำให้รายได้เข้ามาทุกวันเนาะ เรา เราไม่ต้องไปฟาร์มหรืออะไรก็ได้ ก็มีเงินใช้วันละ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม อะไรเงี้ย ก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ